มิลลิ-ดนุภา ร้องขอชาวโซเชียลช่วยสืบค้นหาเบาะแส กระเป๋าของคุณแม่ หลังทำหล่นหายกลางทางระหว่างขับรถจักรยานยนต์ ย้ำว่านอกจากของมีค่าภายใน ยังเป็นของสำคัญทางจิตใจคุณแม่อีกด้วย มนุษย์โซเชียลแห่สวมบทนักสืบหลังจากที่ มิลลิ-ดนุภา คณาธีรกุล แรปเปอร์สาวหัวใจประชาธิปไตยชื่อดัง ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งว่าคุณแม่เผลอทำกระเป๋าสะพายหนังสีดำหาย ระหว่างที่ขับรถจักรยานยนต์ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาบริเวณแยกบางนาถึงแยกอุดมสุข โดยได้ระบุแคปชั่นว่า ทั้งนี้ภายในภาพดังกล่าวยังได้เขียนข้อความรายละเอียดเบาะแสกระเป๋าหายบนภาพคุณแม่ ระบุผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ทุกคนคะช่วยด้วยค่ะ แม่หนูทำกระเป๋าตกหายระหว่างขับมอเตอร์ไซค์ช่วงระหว่าง หนึ่งทุ่มสิบห้าถึง หนึ่งทุ่มยี่สิบห้า วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างแยกบางนาถึงแยกอุดมสุขเป็นกระเป๋าสะพายหนังสีดำซิปบน สิบห้า นิ้ว ข้างในมีของมากมายที่เป็นของสำคัญ ตอนแรกคุณแม่ทำตกหันมามันยังอยู่ เลยพยายามเอารถจอดข้างทางเพื่อเดินมาหยิบหันกลับมาอีกทีมันหายไปแล้ว แม่โทรหาโทรศัพท์อีกเครื่องในกระเป๋า แต่คนที่เอาไปจงใจไม่รับสายและปิดเครื่อง ในกระเป๋าใบนั้นมีรูปหนูกับคุณแม่อยู่ หากพี่คนที่เอาไปเห็นโพสต์นี้ช่วยเอากลับคืนมาเถอะค่ะ เราแค่อยากได้ของคืนมันมีความสำคัญทั้งหน้าที่การงานและทางจิตใจของคุณแม่อยู่ ขอร้องเถอะนะคะ ของที่มันไม่ใช่ของตัวเองอย่าเอาไปเลยค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ หากท่านใดพบเห็นหรือเบาะแสแจ้งมิลลีได้เลยนะคะ ส่งผลให้ทั้งแฟนคลับชาวไทยและต่างประเทศ ต่างตบเท้าเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์กันอย่างเนืองแน่น พร้อมคอมเมนต์ให้กำลังใจแรปเปอร์สาวเต็มคาราเบล เท่านั้นยังไม่พอชาวเน็ตบางส่วนยังได้แนะนำวิธีการตามหาของหายให้กับสาวมิลลิ เพื่อช่วยตามหากระเป๋าคุณแม่ที่หายไป อาทิ ลองตรวจสอบกล้องรอบๆเลยค่ะ แล้วแจ้งความขู่ว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วให้เอามาคืนก่อนจะเป็นเรื่องใหญ่ เราเพิ่งใช้มาได้ของคืนทันทีเลยค่ะ แจ้งความสภ.เพื่อขอตำรวจท้องที่ดูกล้องตามจุดที่ขี่รถผ่านได้ครับ ขอให้เจอไวๆนะคะ ลองตาม location หรือ จี พี เอส ที่มือถือก็ได้ครับ มันจะจับสัญญาณครั้งสุดท้ายครับ แล้วตามน่าจะเจอ